กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อย่าลืมแวะเข้ามากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางนะคะลาวพัฒนาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันเกิดของคุณแม่น้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่ก็จะปิดบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีเนาะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้รูดห้านะคะ รูดห้าก็มาอยู่ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าหน้าเนาะ ตัวเจาะของเราก็มีอยู่ก็เลยไม่ได้สรุปให้นะคะเนาะ ห้าเก้านะคะ นี่นะคะ ห้าเก้า ศูนย์สี่มานะคะ ศูนย์สี่ แปดเก้าหลุดนะคะ เสียดายทำไมบนไม่ค่อย เจาะไม่ค่อยเข้าเลยนะ น้องสาวโซ่มาแต่ล่างหมด แต่ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้อง ล่างบนแล้วก็ล่าง สี่นะคะ ล่างหกกับล่างสี่มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เฮกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมนะคะ แนวทางเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเม็ดเดียวลาวพัฒนาของน้องสาวโซ่นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง ใครชอบจับในตารางได้นะคะ ในตารางนี้ จะลงไปสูตรที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่สูตรที่สองนะคะ พี่น้องในตารางเม็ดเดียว สำหรับเม็ดเดียวนะคะ ชอบเก้านะคะ เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า นะคะ แต่ขอรูดไปที่เก้านะคะ รูดเท่านั้นถึงจะชนะนะคะ เม็ดเดียวลาวพัฒนาเนาะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เพราะว่านอยน้องสาวโซ่นะคะ ก็ให้ไปสี่คู่เนาะ เก้าสองนะคะ เก้าสาม เก้าสี่นะคะ เก้าห้านะคะพี่น้อง เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้านะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะตามได้นะคะตามตัวที่น้องสาวโซ่ติ๊กให้นะคะก็จะเป็นตัวเด่นนะคะเก้าสี่สี่เก้านะคะ เก้าแปดแปดเก้าจะมาตัวเดิมอีกไหมเนาะน้องพี่น้องเก้าหกหกเก้าหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น เก้าห้าห้าเก้าตัวเดิมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะพี่พี่แม่แม่จ๋า ไปดูตัวเจาะกัน สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะ ดูติแหละพี่น้อง ทำงานจนลืมดูเล็บตัวเองยาวนะคะไม่มีเวลาตัดนะต้องขอโทษขออภัยนะคะ จะตัดแล้วตัดอีกก็ยังไม่ได้ตัดนะคะเก้า สี่ หก สาม ห้า สองนะคะในตารางนี้จะเป็นสูตรที่สองนะคะแต่ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่เอาแค่นี้พอนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่น เก้านะคะเด่นเก้ากับเด่นสี่นะคะ ตามได้นะคะเก้าสี่เนาะ หกสี่ตัวเดียวกันนะคะตามได้ เก้าสี่หกสี่เนาะ สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะ เก้าแปดแปดเก้านะคะ สำหรับเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่ห้าห้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นหกเก้าเก้าหกนะที่จริงหกเก้าจะเป็นเด่นมากนะไม่ได้เอานะคะน้องสาวโซ แล้วก็จะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะโห ตัวเลขเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเอามาไม่หมดนะพี่น้องเอาแค่นี้พอเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมีสามสามนะคะ มีห้าห้านะคะ มีสี่สี่เนาะแล้วก็มีเก้าเก้านะคะเบิ้ลนะคะก็ชอบอยู่นะคะสำหรับส่วนตัวนะคะก็ชอบสี่สี่กับสามสามอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะมีหกด้วยรอบนี้ โพดโพส้มโอบุงโมบักแตงนะคะพี่น้องแต่ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆนะคะพี่น้อง เงินหลาย สำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะสามตัวไม่กล้าจับนะพี่น้อง สามตัวนี้จะมีแปดหนึ่งเก้ากับห้าสี่เก้า หกเก้าห้านะคะเผื่อใครชอบเนาะถ้าใครได้ยินก็เผื่อใครอยากตามสามตัวนะคะเพราะว่าน้องสาวโซ่ก็ไม่ได้ให้เนาะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็นหกเก้า เก้าหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า เก้าแปด สี่ห้า ห้าสี่นะคะอีกคู่หนึ่งนะคะ ขอเป็นสี่เจ็ดละกันนะคะ ที่จริงสี่เก้า สี่หกก็ชอบนะพี่น้องนะ จดไว้แคปไว้นะคะรักพี่เสียดายน้องนะคะโปดโพส้มโอบังโมบักแตงนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า